ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว อุบะ นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอเฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่ มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นมีอีกไหมไอ้งามไส้ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ อย่าดีกว่าไอ้น้อง นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกโธ่ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ ไอ้นี่ก็ตีจังเลยนั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาดเฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วอ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว <laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครจะหาไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่าเฮ้ยไอ้บ้อมมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ <laughs> ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ <laughs> เด็กๆไปน้อง นี่บ้าหรือเปล่าฮะดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้